วนกลับมาอีกครั้งกับฤดูกาลที่เหล่าโอปป้าของเราจะต้องพักงานในวงการบันเทิงและไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับใช้ชาติ โดยช่วงที่ผ่านมาก็มีทั้งโอปป้าและหนุ่มๆบอยแบนด์หลายๆคนได้ทยอยเข้ากรมไปตามหน่วยต่างๆ ตามกฎเกณฑ์และกฎหมายที่ประเทศเกาหลีได้กำหนดไว้ และในช่วงหลายปีให้หลังมานี้ก็ถึงตาของหนุ่มๆไอดอล Gen 3 กันแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น BTS EXO GOT7 และอีกหลายๆวง อย่างล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แจฮยอนจากวง NCT ก็ได้เข้ากรมทหารรับใช้ชาติ โดยมีสมาชิกในวง NCT อย่างเต็น จอนนี่ โดยอง จงอู และเทยง เดินทางไปส่งแจฮยอนที่ศูนย์ฝึกด้วยค่ะ ซึ่งแจฮยอนจะมีกำหนดปลดประจำการในปี 2569 ซึ่งก็นับเป็นเวลา 1 ปี 6 เดือนเลยนะคะ จึงทำให้แฟนๆเนี่ยใจหายและเป็นห่วงไปตามๆกันเลยค่ะ และเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แจฮยอนเนี่ยก็ได้โพสต์รูปตัวเองตอนที่ตัดผมแล้ว เตรียมพร้อมที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ลงใน IG ส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นที่แปลว่า จดจำความทรงจำที่เราเคยมีร่วมกัน และรอคอยการเดินทางด้วยกัน ให้แฟนๆส่งท้ายก่อนที่เขาจะเข้ากรมในวันถัดไปค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมทางใจของเหล่าแฟนคลับอย่างเราๆ วันนี้พวกเราจะนำข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการเข้ากรมของเหล่าโอปป้าและหนุ่มๆบอยแบนด์ผู้เป็นดั่งดวงใจของพวกเราชาวแฟนคลับมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ เริ่มจากประเทศเกาหลีใต้เนี่ยยังมีกฎหมายให้ผู้ชายยังต้องเกณฑ์ทหารอยู่ ซึ่งจะแตกต่างจากของประเทศไทย ตรงที่ชายเกาหลีใต้ทุกคนเนี่ยจะต้องเกณฑ์ทหาร เว้นแต่คนที่ตรงตามเงื่อนไข จะได้รับการอนุโลมจากรัฐบาล แต่ของประเทศไทยนอกจากข้อยกเว้นที่กำหนดไว้ก็จะเป็นวิธีการสมัครใจเอง และใช้ดวงชะตาจากการจับใบดำใบแดง ซึ่งผู้ที่จับได้ใบแดงก็คือผู้ที่จะได้เป็นทหารนั่นเองค่ะ แต่เกณฑ์ของประเทศเกาหลีใต้ก็คือ จะต้องเป็นผู้ชายชาวเกาหลีใต้ ที่อายุครบตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป แต่ถ้าหากติดภารกิจหรือมีหน้าที่ต่างๆ จะสามารถผ่อนผันได้ถึงอายุ 28 ปี แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เมื่ออายุครบ 28 ปีที่จะไม่สามารถผ่อนผันได้แล้ว ก็ต้องเข้าปฏิบัติหน้าที่เกณฑ์ทหาร หรือที่เราได้ยินกันคุ้นหูว่าการเข้ากรมนั่นเองค่ะ แต่กฎหมายการเกณฑ์ทหารของเกาหลีใต้เนี่ยจะมีเงื่อนไขบางประการ ที่จะได้รับการอนุโลมจากทางรัฐบาล โดยการไม่ต้องเข้าฝึกอย่างเต็มรูปแบบคือ 1. สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ เช่นสูงเกินไป ตัวเล็กเกินไป มีน้ำหนักมากเกินเกณฑ์ มีการเปลี่ยนแปลงเพศ หรือเอ็นเข่าฉีกขาด เนื่องจากมีผลต่อการเคลื่อนไหวและการฝึก ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามความต้องการของกองทัพ 2. เป็นผู้ชายที่มีมากกว่า 1 สัญชาติ และยอมสละสัญชาติเกาหลีใต้ ซึ่งในกรณีนี้ก็ไม่ต้องเกณฑ์ทหารเช่นกันค่ะ และข้อที่ 3 นักกีฬาที่ทำผลงานยอดเยี่ยมระดับชาติจะได้ละเว้นเป็นกรณีพิเศษ เช่น แข่งขันได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งในกีฬาโอลิมปิก หรือเหรียญในการแข่งขันเอเชียนเกม หากเข้าเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องเข้าเกณฑ์ทหาร แต่พวกเขาต้องมาเข้าฝึกเบื้องต้นเพียง 5 สัปดาห์เท่านั้นค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการเข้ารับราชการทหารเนี่ยจะอยู่ในช่วง 1 ปีครึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าโอป้าของเราเนี่ยสังกัดหน่วยงานไหน หากสังกัดกองทัพบกกับนาวิกโยธินจะเป็น 18 เดือน กองทัพเรือ 20 เดือน และกองทัพอากาศ 21 เดือนค่ะ ซึ่งในปี 2024 นี้นะคะ มีศิลปิน นักแสดง และไอดอลชายจากประเทศเกาหลีใต้เนี่ยที่ได้เข้ารับเกณฑ์ทหารหลายท่านเลย ตัวอย่างเช่น หวังมินฮยอน คิมมินกยู ซงคัง เทยง NCT และล่าสุดที่เข้ากรมไปสดๆร้อนๆ อย่างแจฮยอน NCT และคิมอูซอก ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองเข้ารับการฝึกทหารพื้นฐาน 5 สัปดาห์เรียบร้อยแล้ว จะต้องเข้าประจำการในกองดุริยางค์ทหารบกค่ะ นอกจากนี้ยังมีศิลปินคนโปรดที่ปลดประจำการหรือออกจากกรมอีกหลายท่านเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น คนที่ออกจากกรมมาแล้วอย่างพี่จิน BTS นัมจูฮยอก องซงอู เจโฮป BTS JB GOT7 และคนที่กำลังจะครบกำหนดปลดประจำการเร็วๆนี้อย่างจินยอง GOT7 และมิโนวินเนอร์ค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วยังมีโอปป้าอีกหลายท่านเลยนะคะ ที่ได้เข้ากรมและออกจากกรมในปีนี้ ต่อให้แฟนคลับอย่างเราๆ จะรู้ข้อมูลเบื้องต้นและเตรียมใจกับการเข้ากรมของศิลปินคนโปรดมาบ้างแล้ว แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าใจหายทุกครั้งที่จะเห็นเขาน้อยลงกว่าเดิม อีกทั้งยังคิดถึงและยังเป็นห่วงพวกเขามากๆ แต่ในเมื่อมันเป็นหน้าที่ที่พวกเขาจะต้องปฏิบัติ แฟนคลับอย่างเราๆ ก็จะคอยส่งกำลังใจและอวยพรให้ศิลปินคนโปรดของเรา และจะรอวันที่เราและศิลปินคนโปรดจะได้เจอกันอีกครั้ง และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย